ชีวะช่วยประชาชน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้ อาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด โดยอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินการในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เดินทาง ที่ใช้ยานพาหนะบนท้องถนน การพักรถ พักคน การบอกเส้นทาง การดำเนินการโดยบุคลากรครูนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด
ก็ก่อนอื่นต้องต้องเรียนว่า ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับทางรัฐบาล ท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองนะครับ แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและกระทรวงศึกษาธิการนี่นะครับ เรามีภารกิจหลักคือจัดการศึกษาให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยมีความรู้นะครับมีทักษะมีสมรรถนะ ในการที่จะเป็น เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นในการจัดการศึกษานี่แต่เห็นว่าทางอาชีวะเราเนี่ยเราจัดการศึกษาหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องของสายช่างนะครับช่างยนต์ ซ่อมสามารถซ่อมรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับช่างก่อสร้างสามารถที่ให้บริการในเรื่องของสิ่งก่อสร้างแล้วช่างไฟฟ้าดูแลระบบไฟฟ้าช่างอื่นๆช่างอุตสาหกรรมนะครับ ทางด้านการเกษตรนะครับทางด้านอาหารทางการธุรกิจท่องเที่ยวเรามีบริการเรามีเรียนครบทุกอย่างนะครับ แต่ถึงช่วงหนึ่งที่มีเทศกาลสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่สงกรานต์นะครับหรือช่วงเกิดเหตุการณ์วิกฤตในบ้านเมืองเนี่ยเราจะเห็นว่านักศึกษาของเราเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้น้องๆเขามีเรียนรู้เรื่องการมีจิตอาสานะครับเรียนรู้เรื่องของการให้บริการประชาชนเพราะว่าเราเรียนรู้เราศึกษานั้นเป้าหมายสูงสุดก็คือต้องการให้การบริการประชาชนเป็นอีกส่วนหนึ่งของการจัดการศึกษานะครับเรื่องของจิตอาสาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างให้คนเป็นคนดีนะครับมีน้ำใจช่วยเหลือสังคมมีความรับผิดชอบต่อสังคมเพราะนั้นจะเห็นว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเราก็จะให้น้องๆนักศึกษา ทั่วประเทศนะครับเจ็ดสิบแปดศูนย์เราตั้งเจ็ดสิบแปดศูนย์ทั่วประเทศบนถนนหลัก นะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ทุกจังหวัดเพื่อให้น้องๆนักศึกษาได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้บริการพี่น้องประชาชนเพราะว่าเราห่วงใยว่าพี่น้องประชาชนเดินทางนะครับ รถนะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์นะอาจจะ เสื่อมสภาพหรือว่าเสียหายในระหว่างการเดินทางเราก็จะมีบริการซ่อมแซมนะครับช่วยเหลือนะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือมีจุดพักรถให้คนที่เดินทางเหนื่อยก็สามารถเข้ามาใช้บริการของศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน เรามีบริการตั้งแต่ แนะนำเส้นทางนะครับให้ให้พักผ่อนคลายเครื่องดื่มกาแฟนะครับแก้ง่วงนะครับแล้วก็ถ้ารถ หมดถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำต่อเนื่องกันมาทุกปีครับเราทำเริ่มทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ เจ็ด วันในช่วงที่พี่น้องประชาชนเดินทางทั้งไปและกลับครับเพราะในส่วนในส่วนอาชีวะนี่ท่านผมเรียนว่าเพิ่งผ่านมาเฉพาะโดยเฉพาะภาคอีสานนี่เราประสบกับอุทกภัยนะปัญหาเรื่องน้ำท่วมในหลายจังหวัดนี่เราจะเห็นว่าเรา
ที่ชัดเจนครับอันนี้
ในช่วงที่น้ำท่วมนี่น้องๆนักศึกษาของเราก็ออกไปช่วยเหลือบริการนะครับในการขนย้ายสิ่งของในการ ซ่อมแซมนี่หลังจากนี้เราเตรียมที่จะออกมาฟื้นฟูนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดนะครับในบ้าน หรือว่าบ้านเสียหายเนี่ยเราก็จะมีน้องๆช่างก่อสร้างนะครับช่างไฟช่างยนต์เนี่ยให้ไปบริการตลอดเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับสู่สภาพปกติโดยเร็วอันนี้เราใช้ ใช้อะไรวิชาความรู้ที่น้องๆได้ร่ำเรียนมาที่วิทยาลัยเนี่ยเอามาบริการสังคมเป็นการฝึก งานแล้วก็ฝึกปฏิบัติในหน้างานจริงๆด้วยครับเพราะเรามีวิทยาลัยอยู่ในทุกจังหวัดนะครับและก็ทุกจังหวัดนี่เป็นนโยบายอยู่แล้วว่าเราจะต้องทำงานควบคู่กับประชาชนประชาชนเดือดร้อนประชาชนต้องการความช่วยเหลือนี่เรามีพร้อมทุกอย่างนะครับวิทยาลัยเรามีรถมี ช่างมีเครื่องมือมีครูบาอาจารย์และก็ที่สำคัญเรามีจิตอาสาที่อยากจะดูแลพี่น้องประชาชนเป็นหลักอยู่ครับ
ท่านทำภารกิจส่วนตัวอยู่นะคะสักครู่นะคะ